โอ้นี่
นี่แหละนี่แหละ
นี่ขนระวังหน่อยนะนี่ อ๋อเอาละกำนี้
ตุนไปเรื่อยๆจอไปเรื่อยๆครับ
โจ้ไปเลยจนปืนนะมา
ขาหมูตีนหมู ตีนหมูจอ
โจ กินหมู
บึ้มโอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันที่บ้านทุ่งนาครับวันนี้กับบรรยากาศเกี่ยวข้าวครับนี่ก็ทีมงานชุดเดิมนะแล้วก็มาตัดข้าวกันนะครับรอบนี้มาแค่3คนเองครับใช้เครื่องตัดหญ้าในการตัดนะปึ๊บ ปึ๊บนี่แล้วก็จะเรียงไว้อย่างนี้ครับการทำแบบนี้คุณผู้ชมมันจะทำให้เป็นการตากข้าวด้วยเนาะข้าวมันจะแห้งนะครับแล้วก็วันที่จะตีข้าวจริงๆอ่ะก็จะมีผู้หญิงเขาจะจ้างผู้หญิงมาเนาะให้มาทำเป็นกองกองแล้วผู้ชายก็จะเอาข้าวไปตีข้าวของเราจะเป็นข้าวเหนียวดำนะครับคุณผู้ชมลงสวยๆแบบนี้เลย ไม่ใส่สารเคมีนะครับสีมันเหมือนมีสีทองทองด้วยนะครับระยิบระยับอ่ะไม่ใช่สีทองเรืองแสงด้วยสวยงามใครอยากทานนะครับก็ทักมาได้เดี๋ยวแบ่งๆกันนะเพราะอันนี้เราเอาไว้ทานนะครับปลูกข้าวเอาไว้กินเองแต่ว่าทำมา2 ไร่ยังไงก็ปีนี้น่าจะกินไม่หมดแต่ถ้าใครสนใจก็ลองทักเข้ามาได้นะครับเอาไปลองข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวข้าวที่มันออกใหม่มันออกรวงเร็วกว่าปกตินะเนี่ยผมว่าเพราะว่านี่มันยังไม่ถึงเดือนเลยจากที่เราเกี่ยวข้าวนะพ่อมาละพ่อเอาชาเอาน้ำหวานมาฝากนะครับ ทำงานเหนื่อยๆ กลิ่นต้นข้าวอ่ะใครเป็นลูกชาวนาจะรู้ข้าวมันจะหอมดีนะครับกลิ่นต้นมันนะต้นข้าวเนี่ยมันจะมีกลิ่นของมันเวลามันตัดอย่างเงี้ยครับ กลิ่นฟางกลิ่นดินกลิ่นข้าว หอมดีมากครับเมื่อกี้ก็พยายามหาดูกันแล้วนะกับพ่อไม่เห็นเลยอะตั๊กแตนที่ว่านะครับตั๊กแตนข้าวที่มันจะเป็นสีเขียวอะน่าจะไม่มีแล้วนะ นู่นกระโดดมันแต่มันตัวเล็กนะครับไม่รู้ใช่หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะพยายามจับแล้วก็ ดูนะว่ามันใช่ไหมเดี๋ยวเราดูนะครับถ้าจับได้นะจับได้แล้วครับจับได้แล้วครับนี่ไม่รู้ใช่หรือเปล่านะเนี่ยใช่ตั๊กแตนข้าวไหมคุณผู้ชมยังไม่เห็นไหมตั๊กแตนข้าวใช่หรือเปล่าเดี๋ยวลองเอาไปให้พ่อดูนะแต่ทำไมตัวเล็กจังไม่ใช่เป็นตั๊กแตนธรรมดาเนาะคุณผู้ชมเนาะ แม่นก่อ ไม่ใช่มั้ง
นั่นใจ
ฮะ
ใจ
อ๋อไม่ใช่
จักนะ
พออันนี้ไม่ใช่นะนี่ไม่ใช่ตั๊กแตนข้าวนะครับ อันนี้ตั๊กแตนธรรมดากะ ไม่กินเหรอ อ๋อนี่ไม่ใช่เอาไป เดี๋ยวเก็บโอ้นี่อ่อนดีมากเลยอ่ะ เก็บพันไว้ดีกว่า สุดยอดอันนี้อ่อนนะครับคุณผู้ชมไม่ได้แก่นะเนี่ยอ่อนๆเลยเนี่ยมันเป็นพันธุ์ของมันนะครับพันธุ์ยักษ์พันธุ์ใหญ่ใครชอบถั่วพูดูดิดูความนุ่มของมันอ่ะมันอ่อนๆนะมันไม่ได้แก่นะครับพ่อมาหว่านไว้เอาปล่อยให้มันแก่แล้วเก็บพันธุ์ไว้เอาไว้ แถมตามคนที่สั่งสินค้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ FC เราเป็นยาเหรอ
เป็นยาเนี่ย เพื่อคนยาป่วยยาอย่างนู้
ป่วยก็น่าจะเป็นพวกสังคังอ่ะพวกโรคผิวหนัง
น่ะเพราะนั้นว่าทุบๆมองก็3,000 ตา
อ๋อทุบๆแล้วก็หมักไว้แล้วก็เอาไข่ทา
อันนี้ ถ้า นอนมันขึ้นนอนเอาในอาบอะรับกี่ขนาดวะ
อ๋อ
ทุ่มอาบนะ
ต้มอาบให้เด็กที่ไม่ค่อยนอนเฮ้ยจริงอาจจะเป็น มีสารทำให้ง่วงนอนอย่างนี้หรือเปล่า
นี่นะ
เป็นสมุนไพรครับทำได้หลายอย่าง เปลือกมันไอใบมันเนี่ยเอาไปทุบๆแล้วก็หมักไว้ 2-3 วันแล้วก็ทาพวกกากเกลื่อนแล้วก็เอาไปต้มอาบให้เด็กที่กลางคืนไม่ค่อยหลับไม่ค่อยนอน มันก็จะทำให้หลับเด็กหลับดีขึ้นเนาะแล้วเม็ดมันไม่ทำอะไรนะเอาแต่ใบเนาะเม็ดเป็นแบบนี้ครับเป็นสมุนไพรอย่างหนึ่งเหมือนกันครับดอกก็สวยดอกคล้ายๆพวกดอกไอ้ ดอกขี้เหล็กอย่างเนี้ยคล้ายๆแต่ไม่เหมือนนะสวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันในป่าไผ่ครับกับบรรยากาศเย็นๆแล้วก็ของอร่อยครับดูครับอะไรเนี่ย เป็นกรีบๆครับผม ของเด็ดนะครับไปเดี๋ยวนำไปหาพ่อดีกว่าพ่อจะทำอะไรให้เรากินกันนะครับว่าโอ้ยหนาวโอ้ก่อไฟไว้อย่างนี้สบายเลยหนาวมากพ่อทำอะไรนะ โอ้ช้อนกาก
ทำไมทำอ่ะ
นี่
อย่างนั้น ขาหมู
ขาหมูกากนี่ก็เจ๋งดีเนอะเนี่ย
เนี่ย
นี่
<laughs> อะไรรู้
อันนี้มันดำๆมันเป็นอะไรอะ
เผาผู้ไพ่อ่ะ
ไปเผาไฟ
พระเผาไพ่นั่นนี่มันตายละ อย่างไรก็แล้ว
นึกว่ามันเป็นอะไรดำๆ
ถ้ามาพอมันเลย
แต่ก็เจ๋งดีนะพ่อเนี่ย
ถ้ามาพอให้มันออกข้างง่าย
พอ
ถ้าไผ่เอาชุกก็รู้
ตัก ไปตักไข่โคนอะไรได้อยู่แล้วเนี่ย
จิ้มน้ำผักอะไรน่ะ อย่างจ้วนน่ะ
<laughs> ครับ
นั่นแหละ
นี่ที่เด็ดวันนี้ก็จัดมา
เนี่ยนี่ให้ได้กินเลย
ขา เขาเรียกว่าขาหรือตีนหมูเนี่ย
กินอะไร
ระวังนี่พ่อมาวังนี้
เป็นตีน
ดูหน่อยตีนมันอะ
ตีนหมู
ตีนหมู
นี่
จัดมา4 อัน 4 ชิ้น
โอ้
มันดูอ่อนดูสวยดีอะ
โมกะเนี่ยตีนหมูนะ
ส่วนใหญ่เขาถ้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า คากิพ่อ ภาษากลางมันคากิเขาเอาไปทำพะโล้
เนี่ย
ครับส่วนใหญ่ทำพะโล้แล้วตุ๋นเปื่อยอย่างเงี้ย แล้ววันนี้จะทำอะไรดีจอหรือว่าต้มแซ่บ
โจ้กะสุรสารง่ายดิ
จอเนาะเอาลองสุรชาติดีกว่า
สุรสารเนาะ เขา
จอ
ไปเผาไผ่กันหนึ่งไปย่างไผ่หึงหอม คนเอียงออกก็หน่อย
อ๋อย่างเผาขนเหรอ
เผาหน่อยถ้าเผามันไม่กลิ่นหอมเขาเผาหน่อย
ครับ กำจัดขนสักหน่อยเนาะ
แต่
มันก็จะมีขนตามนี้เนาะเนี่ย
เนี่ยมีหน่อยกันเนี่ยเขาเผาหน่อย
โหมันจะมีกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ยเนาะถ้าเราเผาถ้าอะไรเงี้ย
มีกะ ถ้าเผาเนี่ยปล่อยทอดเนอะ
ฮะ
ปล่อยทอดไปก่อน
อันไหนมันจะจอ
ถ้าโจ๊กอะทอดก็โจ๊ก
อ๋อทอดแล้วก็จอ
ทอดเลยเขามันได้ตีก็โจ๊ก
ทำไมอ่ะ
ปล่อยลองทอดมันเหมือนเละนะเพราะว่านะถ้าเขาทอดนะ
อ๋อทอดไว้แบบลองทอดดูอ๋อซึ่งปกติเขาไม่ทอดดิ
ไม่ทอด
อ๋อถ้าจอนี่ไม่ทอด
เผาไผ่ก็โกโก้ก็ต้มทอดเนี่ยโจ๊กเลยอ่ะ
แต่นี่พ่อจะทอดด้วย
อันนี้ปล่อยทอดแล้วก็โจ๊กเห็นไหม
งั้นก็จะมีการเผาด้วย
เผา
ทอดด้วย
ทอดเลย
ตุ๋นด้วยจอคือตุ๋นนั่นแหละ
ดูนะนั่นแหละ อันนี้มันกุ๊กนะ
มันชิ้นเลยเนาะ
มันชิ้นเลยอ่ะ
จัดไปครับ
มา
งั้นก็ได้เมนูละก็คืออะไรอ่ะ
อันนั้นโจ๊กตีนหมู
จอทอด จอตีนหมูทอด
โจ๊ตีนหมูสุรสารง่ายๆอันนี้
<laughs> มาเดี๋ยวเตรียมเครื่องเดี๋ยวไปเผากัน
มา เผาก่อน
เผาสักหน่อยครับมันจะมีขนลงๆเล็กๆเนาะ
มีนิดหน่อยอ่ะ เผาหน่อยก่ะ
กำจัดให้หมด เดี๋ยว จะทอดอีกทีนะครับ
เผานิดหน่อย
อุ้ย ตรงกลีบตรงท้องมันนะเนาะมันจะมีขนนิดๆหน่อยๆ
มีนิดหน่อยคนนะ มันนัก ไม่หน่อยเดียว
เซลเซลซิวซิว อู้ นึกว่าจะตกลงเตาซะละ สี่ขาครับคนละสอง
คนละสองขา โต๊ะตีนหมูสุราชานี้
วันน กินอะไร กินตีน
กินตีนเลยวะเนี่ย
<laughs> ตีนหมูโอ้ยลุกๆอย่างนี้เลยครับ เดี๋ยวเราขุดนะขุดล้างๆให้มันหอมการเผาซะหน่อยครับ โอ้โหไฟลุกๆเลยคุณผู้ชม สุดยอด
เผาเนี่ย
แล้วเปลือกไม้นี่ก็ลุกดีมากเนาะจริงๆเปลือกไม้นี่เราออกมาจากไอ้ไม้ที่เราดมควันเนื้อเนาะ
นั่นแหละเขารอบเปลือกหมดละ
เราจะไม่ใช้เปลือกนะครับเปลือกบางทีถ้ามันโดนมันโดนอะไรมันจะเป็นควันควันมันจะแรงเกิน ไฟร้อนแล้วนะตึ๊บ
พัก โอ้นี่
นี่แหละนี่แหละ
นี่
อันนี้ใช้พลังหน้าหนาวนะ
ทำเส้นนำอะไรเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ โอ้ยดำปีเลย
เป็นทั้งหาล่างหรอ
ล้างเนาะ
ล่างก็ทอดทำกรรมเหมาะนี่ ถ้าว่าเท้าทอดได้มันเละนะเท้าโจอ่ะ
มันน่าจะเซตตัวเป็นตึงๆไงหนังมันน่าจะเซตตัว
นั่นน่ะ
ได้แล้วพ่อ
มา ออกกินมันหอมมาเลยหอมมานะเพราะเผานี่นะเอาละ
ดำปิดปีละ ตึ๊บ
จงลงไป
จริงๆมันก็ไม่มีอะไรครับขนอะไรมันไม่เหมือนวัวเนาะ
ไม่เหมือนวัว
หมูมันจะไม่ค่อยเยอะ
ไม่เหมือนวัว
อันนี้เดี๋ยวเราก็ขูดที่ดำๆออกปึ้ง ไฟก็ลุกดีมากครับ
ให้กินน้ำเป็นหน่อยนะ
เด็ดตุนเด็ดต้นสักหน่อย
นี่เนี่ยขุดหลังหน่อยนะนี่
ขุดขนเล็กขนน้อยดำดงดงดำ มันจะมีกลิ่นหอมเนาะ
หอมทำขึ้นทอดดังกำกันนะเหมาะกับเนี่ย
ทอดให้มันตึงเผาทอด
เผาทอด
ทอดตุน
ตุนโจโจ
จอ
โจดังเนี่ยโกกับโกกันเลยเอานี่ละ
เป็นชิ้นเลย มาเดี๋ยวขูดได้สะอาดกันนะครับ เดี๋ยวล้างผ่านน้ำสักหน่อยครับปืน
มา ล้างหน่อย อรุณมันมาเย็นขนาดนี้ เอานี่
สะอาดสะอาด ตึ๊บ สะอาดสะอาดครับ สี่ตีนครับ
ฉีดดิน
สี่ตีน
ดูนั่นนะ
จัดไปคนละสองตีน
ทำไมทาลงเตากัน
ทอดสักหน่อยครับ
ทอด
เพื่อให้มันตึงนะ
ใส่น้ำมัน ลงเตาเอาจากลงหม้อ
น้ำมันลงเตาที่ไฟลุกเลย
โอ้แล้ว
พอแล้วเนาะ เสียดายน้ำมันครับ ทอดได้ทีละสองมั้งเนี่ยเนาะ
เดี๋ยวสองครับ
ทีละสองทอดให้กรอบให้ตึงข้างนอกครับมารอน้ำมันร้อนก่อน
ลองได้ใหม่ก่อนนะเผาไผ่แล้วนะ
อะไรกาก เผาไฟแล้วก็มาทอดด้วย <laughs> โอ้ย กากใหม่กากใหม่
ใหม่
จริงๆถ้าเราทอดอย่างนี้มันก็จะทำให้มันสุกเหมือนกันนะพ่อเนาะ
สุกอะ
มันไม่ออกลงออกล่างอย่างเงี้ย
เอาละ
ได้แล้วเนาะ
ได้ละมา
จัดไปครับสองตีน อู้หูยทอดก่อนทอดก่อนซึ่ง เฮ้ยจริงๆใส่สามก็ได้เอาทีละสองเนาะเดี๋ยวมันไม่มีคู่มันอะ
ฮะเจ๊ซองอ่ะ นี่กูมัน
<laughs> กลัวมันเหงา นี่ วันนี้ครบวงจรครับ เผาทอดต้ม
ตูม
เผาทอดตุ๋น
โตเลย
โอ้ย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  มา เดี๋ยวเราก็ทอดไปก่อนเนาะ
ทอดเดินขึ้นมาเลย
ครับ
นี่ ถ้าเท้าสุดเนี่ยมันแข็งก็ลึกไปนะมันแข็งหน่อยอันเนี้ย ที่โจเนี่ยมันบอกเอี้ยสุดยอดละ
ประมาณนี้นะโอ้
นี่ประมาณนี้แหละ
ยสีเหมือนไม่ค่อยเปลี่ยนนะเนี่ยอันนี้ทอดนานสักพักแล้วนะครับปึ้ง
นี่
ตึงๆจัดไป
มา เส้นสอง
อีกสองตีน เฮ้ย นี่
นี่
โอ้โห
มันตึงหนาเลยนะท้ามาโจนะมัน
แข็งแล้วตึงๆเลย
ท้ามาโจนะมันทอดสุดยอดละความ
โป๊กๆเลย
อ๋อเอาละกำนี้
ตึงๆอันนี้สุกยังวะได้ยัง
ตึงละ สุกละมา
ลองกินดูไหม
ลูกกินได้หรอเนี่ยเนี่ยแข็งโป๊กนะ
<laughs> แข็งโป๊ก ใคร
โอ้
กัดนี่ฟันนั่นนะมั้งวะไหนดูหน่อยโอ้โห
นี่
มาเดี๋ยวเราก็จอเลยเนาะ
โตเลยกะ
ใส่โครงใส่เครื่องอะไรในหม้อเลยมา
ถ้าลงเตาแล้วละ
ล้างกระทะแล้วก็ใส่เลยครับ
รอบนี้ก็ นี่
เรียงเลยครับจัดเรียงเลย โอ้ทอดอีกสักรอบเนาะ
ถ้าเสียน้ำมากะ
<laughs> ใส่น้ำเหรอ
เสียน้ำลง
นี่แหละ
ได้ละ
ต่อไป
ต่อไปก่อนนี่
ใส่เครื่องเลยครับ
เอาเลยเลย
เครื่องเดี๋ยวเราบอกตอนใส่นี่เลยเนาะ
น้ำตาลก่อน
น้ำตาล <laughs> หอมแก่ครับใส่ไปอย่างนี้ ง่ายๆครับขาดไม่ได้นะอันนี้คือผงขมิ้น สุรชานต้องมีครับผงขมิ้น
ของขมิ้นจักไข่
ตะไคร้ก็ใส่เป็นก้านๆอยู่นี่ครับ
นี่ละมานี่
มะเขือเทศครับผม
โจ
จอมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวมันเปรี้ยวเทศได้นะ เปรี้ยวหวาน เทศเลยนี่
อมเปรี้ยวหน่อยๆ ตามด้วยกระเทียมครับกระเทียมแกะเปลือกออก
นี่
ปรุงเลยครับผม
นะครับเกลือ
ปรุงด้วยเกลือ
ผงนัว
ผงนัวผงนัวตามด้วยชูรสครับปิดท้าย
นี่ ใช่
ผงขมิ้น
ผงขมิ้น
โอ้ไม่ปิดท้ายดิพ่อจะใส่นี่พ
นี่
ริกโขลกเนาะพริกแห้ง
พิมพ์สีเพื่อสีใส่สีหน่อย
พริกสีแดง อันนี้เน้นสีครับไม่ค่อยเผ็ด
เอาละครับนี่
แค่นี้แหละครับผม
แหละโจตีนหมูสุรสาร
<laughs> โอ้ยสีเหลืองก็เจอเลย
นี่
ตุนไปเรื่อยๆจอไปเรื่อยๆครับ
โจไม่ได้เอาจนปืนนะ
ใช่เครื่องแค่นี้ครับไม่เยอะแต่ว่ามันจะมีกลิ่นหอมรสชาติที่แบบอร่อยนะเดี๋ยวรอดูครับว่ามันเปื่อยแล้วจะเป็นแบบไหนอันนี้เราไม่เคยทำนะแบบทอดนะครับ ทอดเสร็จแล้วก็มาจอ ตีนหมูจอ
นี่
ปิดไว้ก่อนโอ้โห
ปิดผามาก่อนผาหน่อยไปหน่อยโอ้ผาใหญ่เป็นอย่างกำนี้เกือบละ
ฝาใหญ่ฝาใหญ่ เดี๋ยวน้ำมันหายแล้วครับ
ผาในช่อมได้ตั้งนะแต่วันนี้หลายๆปีละ
อันนี้ก็ให้ไฟทำงานไปนะครับรอดูเปื่อยแล้วจะเป็นยังไงน่าจะเป็น2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแหละ
นั่นเอาเปื่อยบ้านนะ
ค่อยๆ ใจเย็นๆถ้าเกิดไฟแรงมากมันจะแตกมันจะเละเนาะ
ค่อยๆค่อยๆตุน
ค่อยๆตุนไป ค่อยๆจอ
อย่างเขาตุ ค่อยๆโจ้อะ
มาเดี๋ยวรอดูนะครับเสร็จแล้วจะเป็นแบบไหน เดือดแล้วพ่อ
ฮะ
นี่เปิดดูนะอุ้ยนี่
เดี๋ยวแล้วกะ
เดือดปุ๊กๆแล้วมา
มันบวยนะขาหมูหรือนั่น
เอาได้พ่อจับวันนี้ผม
อะไร
ปุ๊บ
โอ้ นั่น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 
ดูสีสันครับ
โอ้จนเปื่อยจนนั่นเท่าเลย
เปื่อยเนาะเราไม่ทำอะไรนะตอนนี้เนาะให้ตุ๋นจอไปอย่างเดียวครับ
มันทำ ตุนละ ค่อยๆอ่ะ
รอดูนะเปื่อยจะเป็นยังไง
ดูรอดู
เดี๋ยวชิมรสชาติให้ดูครับ <laughs> ขาหมูตีนหมู
มา
ตีนหมูจอปุ๊บโอ้ย
โจ กินหมู เอาละเลยหมดละ
อันนี้ใช้เวลานานพอสมควรครับ
โอ้โห
แต่ว่า น่าจะได้แล้ว
มาเอาละ
เนาะมันจะมีโอ้
ถูกแล้ว
เวลาเราทอดแล้วหนังมันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะมันไม่เละนะ
อย่างนี้ล่ะถ้าทำทอดเรียบละ ค่อยทอดเลยเนี่ย
ไป
มา
ปึ๊บกันมันกระเด็น
กันมันก็เรียนน่ะลงแห้งนะ
ปึ๊บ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 4 ตีนครับ จัดไปคนละ2 ตีนโอ้โห
เอา กินไปเรื่อยๆ
ตีนหมูครับตีนหมูดูมันมีความหนึบหนึบกรึบกรึบนะเนี่ยคุณผู้ชมไม่ได้เละนะ เดี๋ยวมาชิมกันครับตีนครับวันนี้กินตีน
กิน
แต่ดูมันน่าจะมีความกรึบกรึบนะคุณผู้ชมมันไม่เละนะถ้ามันเละเกินมันไม่ค่อยนั่นเนาะโอ้กลิ่นหอมเลยอ่ะ
โอ้ควัน นี่
เฮ้ย เฮ้ย
เอาแล้วเนอะนี่นะเอาดู
เหรอเนี่ย แล้วออกจากหม้อ
โอ้
มันจะเป็นกลิ่นเนื้อหมูจอจริงครับหมูตั้ง
เอาละ มันเอาอีเด็ด
มันหอมขมิ้นมันหอมนะหอมหลายอย่าง
เอาแล้วเนอะ
พริก เป็นไงครับ
อีกาหม้อขนาดอีกาหม้อขนาดอีกาอีกาหม้อขนาด สุดยอดพอทอดเลยอีนะ
ทำไมครับ
มันหอมขนาดละ
มันหอมเหรอ
มันหอมแล้วก็มันเละเนอะมันมายางเด้อ
อ๋อมันไม่ยางมันไม่เหนียว
เหนียวเหมาะ
จริงๆไม่มีความน้ำมันไม่เหนียวจริงนะเนี่ย
นี่ เอาเนอะ
โอ้ยจัดแล้ว
สุดยอดเลยอะมา
น้ำมัน จริงครับน้ำมันดูไม่ค่อยเหนียวเท่าไหร่เหมือนเราถ้าเราทอดแล้วมันเซ็ตตัวหรือยังไงไม่รู้อะ แต่มันเละเกินไปไหมพ่อดู มันความหนึบอยู่นะ กำลังดีนะ
นี่นะ จับตรงนี้ เนี่ย พูดละ ตัวกินหมูนอนแบบนี้เนอะ
ทอดก่อนนะ
ทอดก่อนทอดก่อนทอดไปเอา
ต้องให้มันเปื่อยพอดีครับ
ก่อนนะ
ถ้ามันเปื่อยเกินไปมันก็นั่นนะ
มาพอเดี๋ยวน้ำหลักเข้าเนอะ
หลักเข้าแล้ว คนๆเครื่องมัน
นี่ เอาละแล้วเนี่ย
ไอ้ที่อร่อยสุดผมว่าในตรงนี้มันเพราะ ตรงกีบมันเนี่ยเหมือนวัวก็เนี่ยตรงนี้มันอะ
เนี่ย หม้อคำเดียวนะ
สุดยอด พอลองเอาช้อนเขี่ยตรงนี้ด้วยหน่อยตรงนะตรงนั้นนะเพราะ
เนี่ย
ถ้าวัวมันจะอร่อยมากนะ
อ๋อ
มันจะมีความกรึบๆนะเนาะ
ทำเนี่ยนี่
ร้อนเหรอ
ไล่ นี่
ไง
มัน
มันเนาะ
มันก็ความนี้
มันกรึบ มาคุณผู้ชมไปนั่งกินด้วยละ
มา
มันร้อนมากครับ
เป็นมีละคนสองขาที่ขึ้นได้ดูกัน
อ๋อแย่งไม่ต้องแย่ง มาอีกคำหนึ่ง
เรื่อง
โอ้โห เหมาะ กลิ่นน้ำนี่หอมมากเดี๋ยวผมลองจัดน้ำก่อน
หอมขนาดละ
น้ำมันคลุกข้าวอร่อยมากครับ หอม
เนี่ย
ตึง โอ้มันข้างนอกมันมีแบบมีรอยมีเราทอดอะเนาะมันแบบ
นั่นหนัง
ยังไม่รู้สึกเละมันให้เคี้ยวกรึบๆหน่อย
ถ้าทำทอดแล้วมันดีไปละ
ครับ สุดยอด เนื้อเคี้ยว เหมาะ ลองไปทำดูครับรสชาติไม่เหมือนขาหมูนะ คนละแบบเนาะ
คนเราอยาก
ไม่มีกลิ่นเครื่องเทศเยอะถ้าขาหมูมันจะไปทางซอสเนาะ ทางซีอิ๊วดำ
ซีอิ๊วดำ
แล้วเครื่องตุ๋น แต่อันเนี้ย มันไม่ได้ใส่เครื่องตุ๋นอะไรเยอะมีตะไคร้ แต่ร้อนนะร้อนจริง พูดแต่ร้อนจริงว่าร้อนมากเลย
ว่าไง
โอ้นี่อ่ะ อันเนี้ยสุดยอดมันแล้ว
นี่กลุ่มนั้นมันอะ
ถ้าขาหมูเขาเรียกคากิ ตรงนี้มาพ่อ
ฮากิ
ค่ะ บางทีถ้ามัน เปื่อยเกินเละเกินมันเลี่ยนเนาะ
เลี่ยน ตาเขา ทอดอะเขามาตูมเนี่ยหนังดีหมดละ
ครับโอ้ย
<coughs> ขาหมูเลยนะหลุม มันหนักเหมือนกันเนอะ
ครับ
เป็นตอนว่า
ข้อเนาะ
ข้อมันอ่ะ
ครับ
น้ำคุกเข่า
ร้อนร้อนถึงข้างในเอาคนละชิ้นทั้งหมดอยู่เนาะ
มันร้อนนะ หมดอะ
<laughs> มา
หมดนี่นอน
หมดแน่นอน
บอกว่าดูไม่ละบอกว่าบนละ
เอาเลยของใครของมันนะพะ อยากได้น้ำก็เอาน้ำราดนี่เอา ร้อนครับร้อนมาก ฉีกข้างบนไม่ไหว บอก แต่กระดูกเยอะจริง
หลุมเยอะ
กระดูกคอม เปื้อนปากครับ ไม่ข้นในน้ำ หนังมันก็เหนียวอยู่นะพ่อ ยางอยู่นะ
หนาวหนาวในเสียงกระดัง กินไก่กินหมู บางอย่างช่วงนี้นะเสียงกระดังนี่แท้ หนาวอ่ะ
แกงกระด้างนะครับก็คือ เป็นแกงที่เขาทำตอนเย็นเนาะปล่อยให้มัน เซ็ตตัวจะไม่ใช้ตู้เย็นนะความหนาวธรรมชาติเนาะ
อร่อยเนื้อนั่นนะ ก็จะชอบอ่ะนั่นเลยกินนะกะ
ตื่นเช้ามาก็กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะ มันจะละลายใส่ข้าวเหนียวเอาข้าวเหนียวไปจ้ำกิน บางคนเขาก็ไม่อยากกินเย็นเขาก็ไปอุ่นเนาะมันกระด้างอ่ะ
ธรรมชาติ นั่นแหละ
<laughs> ถ้าไปอุ่นก็ละลายหมดเลย
พอไปอุ่นก็เป็นเนี่ย
ต้มไหม เริ่มเย็นยิ่งหนาว <laughs> ยิ่งเหนียว
เริ่มเย็นละ ปากไผ่เย็น
ติดปงติดปาก
ติดมือติดปากหมดละเหนียว
จ่าครับ เหมาะ กระดูกเยอะจริงเนี่ย ทำหน้าเนี่ยเป็นกองเลย
ผมนักนะ
นะ กองกระดูกอันนี้ของผมนะ ของพ่ออยู่ประมาณเนี้ยเนี่ย
เจ้าเดียวกัน
โอเค นี่มานี่ครับสะใจมาก จอจีนหมูตรงนี้กินจีนครับทอดก่อน มันเซตตัวดีมากินนี่กรึบๆเลย
สุดยอด
ผมว่ากำลังดีถ้ามันเปื่อยเละมันไม่อร่อยถ้าเป็นหนังเลียนขานะ
ประมาณเนี้ย
เอาประมาณเนี้ย
ไอ้นมเข้มข้นเลย
ติดปงติดปากไปหมดนะครับโอเคแดดก็สองหน้าครับ ลมก็มาหนาวก็หนาวเย็นก็เย็นโอ้ไปวันนี้มานี้นะพ่อนะ
ครับ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ โจขาหมู
จอขาหมูทอดก่อนเหมาะ
สุดยอด